วันนี้นะครับจะพามะม่วงเนี่ยมาถ่ายแบบนะครับผมแต่งงานกับผมอีกครั้งไหมครับ ใส่เสื้อตัวนี้ก่อน
เอาแทนดวงเหรอ
ใส่เสื้อก่อน
ครับพี่
มาใส่แขนก่อนใส่แขนก่อน ใส่แขนก่อน ดูดิดูดิจับไม่ได้เลย ห้ามจับ สวัสดีครับ Fat Mango Channel เย้ วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีมากๆเลย เพราะว่าจะพามะม่วงเนี่ยมาถ่ายแบบนะครับผม คนนี้อะไรมาถึงนอนเลยฮะ วันนี้ผมก็เหมือนมาเป็นนายแบบอีกคนนึง แล้วก็มีนายแบบตัวน้อยด้วยนะครับวันนี้ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้มะม่วงก็กำลังตรวจ ATK กันอยู่นะครับไปดูหน่อยรอครับป๊อกป๊อกป๊อกหน่อย ป๊อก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 เปิดหน่อยครับ เปิดหน่อยครับ
อะไรพี่เชียร์อยู่
โอ้อะไรเนี่ยครับ อยู่ดีๆโกรธเรื่องอะไรครับ ดูหน้าสดหน่อยครับไหนดูหน้าตอนไม่แต่งหน้าหน่อยครับ
ไม่เอา
พูดกับกล้องหน่อยพูดกับกล้องหน่อยเร็ว
นี่คนนี้โปรแลกจริงๆค่ะเนี่ยไม่แต่งหน้าแล้วเขารู้แล้วว่าต้องปลดให้ดูมะม่วงหน้า ไม่ต้องไง
นั่งพักผ่อนก่อนนะครับ พักผ่อนก่อนนะ นั่งสบายๆ
고마워
อาม่าสวยไหมครับ อาม่าสวยไหมอุ้ยจะเอา วันนี้ต้องทำงานด้วยนะ
อุ้ยวันนี้นายแบบเนี่ยรับงานแล้วเนี่ยลูกค้าเข้าได้เลยนะคะลูกค้า
นี่อันนี้ไปซื้อลงทุนไปซื้อชุดมาเองเลยนะฮะ ของโรฮานะครับนี่ฮะแต่ไม่รู้จะยอมใส่ไหมนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่ชอบใส่ชุดอึดอัด เดี๋ยวลองมาดูกันว่าโรฮาใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาถ่ายแบบกันจริงๆแล้วเนี่ยถ่ายของแบรนด์วนัชตูนะครับเป็นชุดแต่งงานจริงๆแล้วให้มะม่วงเนี่ยมาถ่ายนะครับแต่ผมเนี่ยเหมือนเป็นตัวแถมนะครับนี่คือตัวเมนนะครับผมเป็นเอ็กซ์ตร้านะครับ ผมไม่ได้เป็นนายแบบนะผมแค่มายืนเป็นสามีให้คุณ โรฮาก็มาเป็นตัวประกอบให้คุณนะ
Extra main
วันนี้ต้องขอขอบคุณแบรนด์วนัชตูเนี่ยนะครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ที่อุตส่าห์ให้ มะม่วงมาถ่ายแบบในวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ
ตอนนี้มะม่วงเปลี่ยนเยอะค่ะ ก่อนหน้านี้มันป้า ตอนเนี้ยมันอ๋อสาวๆเลยอ่ะ
เธอสวย
มีความสุขค่ะ ไม่ถึง
ช่วย
อ๋อ ตอนนี้มัน bling bling มากเลยค่ะ สวยมาก มี accessory ด้วย
สวยภาษาเกาหลีต้องพูดว่ายังไง
이뻐요
이뻐요 อีปาโย
ช่วยไหม วัวอะไร วัวอะไรพูดเลย สวยไหม
สวย
สวยสวยพูดสิ
ชุดสวยมากเลย
สวย
เหมือนได้เมียใหม่เหรอ
เอ้า นี่มะม่วงเหรอเนี่ย นึกว่าดาราเกาหลีมา
คนนี้ตอนแรกเก่งด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเริ่มถ่ายเขาชุดแรกนะครับ ชุดแรกถ่ายเดี่ยวก่อนนะครับ วันนี้ของมะม่วงจะถ่าย 8 ชุดนะครับ แต่ตัวผมเองแค่ 4 นะครับ
คอนเซ็ปต์คืออะไรคะวันนี้
คอนเซปต์คือมีลูกแล้วก็แต่งงานได้ ไม่รู้เหมือนกันคอนเซปต์อะไรวันนี้คอนเซปต์อะไรนะ ไม่รู้
คู่รักเกาหลี
คู่รักเกาหลี ตอนนี้โรฮาก็นอนอยู่นะครับ เดี๋ยวตื่นมาจะให้โรฮามาถ่ายด้วย จะได้มีรูปเป็นที่ระลึก
เห็นเจ้าสาวแล้วเป็นไงบ้างครับ
วันนี้มะม่วงสวยอยู่แล้วครับ เพราะว่าปกติก็สวยอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ทีมนี้ก็เป็นทีมที่เยี่ยมมากๆเลย เป็นทีมงานที่แบบว่ามั่นใจได้ว่าแต่งมาสวยให้เราแน่นอนนะครับ คือสวยแล้วก็สวยยิ่งขึ้นไปอีก ยิ่งผมเคยถ่ายกับแบรนด์วนัชตูอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้มาถ่ายอีกก็ผมก็เชื่อใจเลยให้เขาจัดการได้เลยนะครับ ว่ามะม่วงออกมาสวยแน่นอน ส่วนผมก็ต้องออกมาดีอยู่แล้วครับ เพราะว่าเชื่อใจทีมเหมือนกัน แต่ผมยังไม่สำคัญเท่ากับมะม่วงครับ ผมเป็นแค่ตัวประกอบของเขา
อันนี้ต้องมาจากเกาหลีนะคะ จากเกาหลีเลย มาจากตอมอเกาหลีเลย
อาบแดดเยอะไปหน่อย
แต่งงานกับผมอีกครั้งไหมครับ
เอาแพสวก่อนเอาแพสวก่อน
พูดอะไรวะ
ทำงานก่อนดีกว่าเอา
เอ้ย
ตั้งใจ
เอา password มาก่อนแค่นี้เอง
เอา แพสมา
สั้น
เอาเพสมาก่อน เอาเพสวอมาก่อน เอาเพสมาก่อนยาก
ๆอยู่ดีก็ยาก เดี๋ยวตอนนี้นะครับจะให้โรฮามาถ่ายรูปด้วยกันนะครับ สักหนึ่งรูปนะครับอ่ะใส่เสื้อครับใส่เสื้อตรงนี้ก่อนอ่ะ ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน
ไป
ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน มาใส่แขนก่อนใส่แขนก่อน ใส่แขนก่อน
มีเน็กไทด้วย
ดูดิดูดิดูดิจับไม่ได้เลย ห้ามจับ เอามาใส่เสื้อหน่อย ใส่เสื้อก่อน ต้องให้แม่ทำจัดการนะครับ โอเค ว้าวมันเซ 사랑해요
อ่า
ยิเป็นจิตอี เดี๋ยวจุเ เก่งมาก
ยังไม่หมดยังไม่หมด โหลดก่อนโหลดก่อน
เออ
โอ้ ทีมเมื่อกี้เราไม่บายบายนะลูกนะ
อยากกลับแล้ว
โอเค
ตอนนี้ครับโอ้โห
หมดรอบ
เรียกได้ว่าหมดพลังไปเยอะครับเพราะว่ากว่าจะได้รูปเขานะครับ โอ้โห ตอนนี้ของผมก็เสร็จ2ชุดแล้วของมะม่วงก็เข้าชุดที่3แต่ว่ามีทั้งหมด8ชุดนะครับก็อย่าเพิ่งไปไหนใครที่กำลังสนใจแต่งงานอยู่ดูตามดูทุกชุดของเขานะครับเพราะว่าชุดที่ร้านนี้สวยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการถ่ายมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับอีกไม่นานก็จะเสร็จแล้วนะครับผม
วิ
นี่ชุดนี้สวยนะ
สวยมากนะยิ้มค่ะมะม่วงยิ้ม
วันนี้ ชุดนี้กับแต่งหน้าทำผมอันนี้สวยมากเลย
สวยมากค่ะ ชอบพี่มะม่วงลุคไหนมากที่สุด
เท่าที่เห็นนะที่แต่งมาเนี่ยก็เนี่ยตรงเนี้ยเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นเขาแต่งแบบนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะชอบแต่งแบบเบาๆรอบนี้ดูแบบว่ามีเพชรติดที่ตาด้วยแล้วก็ปากกับแก้มชมพูชมพูอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีนี่ด้วยแฮร์ก็สวยผมก็สวยดูเป็นแบบว่ามิสโคเรียนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับเหนื่อยหรือยังครับ ง่วงนอน
ไม่ใช่ จริงๆแล้วว่าไม่เหนื่อยไม่ง่วงนอน สนุกมากค่ะแต่ว่า
สนุกมาก
ข้างในมันสมองอ่ะมันไม่ดีตอนเนี้ยเพราะว่า
ทำไม
<laughs> เป็นห่วงลูก
อ๋อคือเป็นห่วงลูกด้วยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายแบบนานด้วยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเพราะว่าแต่งหน้าแต่งผมมาเนี่ยคนเก่งมากเลยทำให้กำลังใจใช่ไหมก็เลยไม่เป็นไร
ช่างแต่งหน้าชื่ออะไรครับโปรโมทนะครับ
พี่ออสครับ
พี่ออส ติดออส
เก่งมากแต่งผม
ติดต่อไงครับติดต่อไงครับ
IG เลยครับออสซิ
ด้วย
IG
ลาเมคอัพ
ออสศิระ
เมคอัพ
เมคอัพแต่งหน้าทำผมนะครับ
เจ
ชื่อว่าอะไรนะครับ
หนูโจ้แฮค่ะ
หนูโจ้แฮร์ใน IG
มะม่วงดีใจมากเพราะว่าไม่เคยเห็นเก่งแบบนี้อ่ะทุกใจอ่ะเข้าใจไหม
นี่เขาให้เงินคุณหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้
ใครสนใจแต่งหน้าทำผมแบบจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
ก็
ใช่สไตล์แบบเกาหลี
ออสศิระกับหนูโจ้แฮร์หนูโจ้แฮร์นะครับ
อ๋อ
ส่วนชุดแต่งงานก็วานัชตูนะครับ
เนี่ยนี่ก็สวยนะซื้อให้ได้ไหมอ่ะ
อันนี้ของอะไร
เอาหนึ่งอันแต่ว่าสามีซื้อให้หรือเปล่าไม่รู้น่าจะไม่ซื้อให้แหละ
นี่ น่าจะถามราคาไปทุกชิ้นแล้ว ร้านชื่ออะไรนะครับ
Best Ever Jewelry ครับ
Best Ever Jewelry นะครับ
อ๋อ
นี่ก็เป็น Best Ever Jewelry นะครับ
นี่หนึ่งอันซื้อให้ได้ไหมวันเนี้ยเขาจะลดราคาได้ไหม
เดี๋ยวถ้าเกิดเนี่ยโปรโมทไปเขาขายได้ เดี๋ยวให้เขามาให้คุณดีไหม ไปดีกว่า สตูดิโอก็ที่นี่ใครอยากถ่ายรูปก็ Small Moon Photo
โอ้
Small Moon Photo นี่ก็มีอย่างเงี้ยเท่าที่เห็นเลยครับ โอ้ดีมากมีห้องพักข้างบนด้วยห้องแต่งหน้าแล้วก็ห้องนอนก็มีนะ
ดีมาก ใช่ โอ้โหห้องนอนด้วย
แล้วก็นะครับ
อาบน้ำได้นะ
ถ้าจะต้องแต่งงานอีกครั้งเนี่ย เอาไหมครับ
อ๋ออันนี้ดีกว่าฉันถามนะคะแต่งงานกับผู้หญิงอื่นโอเคไหม
ไม่ได้แล้วครับ
ทำไม
ในใจผมมีแค่คุณคนเดียว
โอ้ไม่ตกตะแล เอาจริงโอเคคุณยังไม่แต่งงานแล้วถ้าแต่งงานได้เอาไหมเพราะว่าคุณเคยแต่งงานแล้วอ่ะมันชีวิตยังไงรู้แล้วอ่ะไงเอาจริงๆไม่เป็นไรฉันไม่โกรธ
แล้วก็ลูก ติ๊กตอก ติ๊กตอกตอก
ไม่เอาแล้วใช่ปะ
ติ๊กตอกตอกตอก
อันนี้รู้อันนี้อะไร เอาอะไร
เอาครับ
ฉันไม่เอาค่ะฉันไม่เอาค่ะฉันไม่เอา มันชีวิตโอ้โหปวดหัวมากไม่เอาอยู่คนเดียวดีกว่าจริงๆแต่มีลูกแล้วอ่ะรู้ค่ะมันครอบครัวอุ่นๆมากเหนื่อยแต่ว่าชีวิตก็สวยมาก กำลังใจได้ไม่เหงา
คือถ้าต้องแต่งอีกครั้ง เอาไหมครับสรุป
ไม่เอา <laughs>
ไม่แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันรักกัน ก็ต้องอยากแต่งงาน ก็ลองสักครั้งในชีวิตก็ดี
ใช่
ลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ไม่ผิดหวังนะครับ แต่ว่าก็ต้องเต็มที่นิดนึง เพราะครั้งหนึ่งในชีวิตนะ เราก็ต้องสวยๆหน่อย
อืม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 
นี่ครับ
พี่มะม่วงเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
จริงๆแล้วทำงานชอบแล้วก็สนุกด้วยแต่เหนื่อยนิดนึงเพราะว่าทำงานนานแล้วแล้วก็อยู่บ้านไม่แต่งหน้าแต่งตัวอยู่เฉยๆก็เลยน่าจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าสนุกค่ะ
ชอบลุคไหนสุด
ทุกอันค่ะเลือกไม่ได้ ทุกอันเหมือนสไตล์มะม่วงค่ะคนเกาหลีชอบแบบนี้ค่ะก็เลยอ๋อร้านนี้ชอบมากอยากแต่งงานใหม่ด้วยแต่แค่ถ่ายรูปดีกว่า พอแล้ว
พี่อ้วนหล่อไหมคะวันนี้
เขาปกติก็รออยู่ค่ะ แต่วันนี้ special ด้วย ก็ วันนี้ไหม แต่งงานแล้ววันนี้
แต่งงานแล้วเข้าห้องหอใช่ไหม
เอาไหม
ครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็นการมาตามมาดูมะม่วงถ่ายแบบที่เมืองไทยนะครับปกติเคยดูที่เกาหลีใช่ไหมครับวันนี้ก็มาดูที่เมืองไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ อ๋อ
ก็มาถ่ายแบบให้กับชุดแต่งงานของวนัชตูนะครับผม
ค่ะ
ยังไงถ้าใครอยากจะแต่งงานหรือมีวางแผนแต่งงานก็สามารถติดต่อได้นะครับเดี๋ยว
ได้เลยค่ะจริง
เนี่ยครับทุกคนเลยนะครับช่างหน้าช่างผมสตูดิโอจะถ่ายพรีเวดดิ้งก็ติดต่อกันได้นะครับ
ๆได้ค่ะ
สำหรับ EP นี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะลาไปก่อนนะครับผม
อืม ค่ะ
โรฮาไม่อยู่ตอนนี้ไปไหนครับ
อยู่ข้างบน
<laughs> เล่นอยู่ข้างบนนะครับ
โอ้ใช่
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้า
ค่ะ
Fat
แมงกอด
Mango Channel บ๊ายบาย
อันย ง ขอสไลด์
อ๋อนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยเครื่องประดับนะฮะบ๊ายบาย อู้ ตัวอะไรครับเนี่ย แต่งงานกันครับหวาน รักกัน
อยากได้แบบเนี้ยทุกวัน
โอ้มาแล้ว มานี่แล้ว มาแล้วนะครับพระเอกนะครับมาปิดรายการใช่ไหม
รู้คิว
เอามาปิดรายการเอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับ Fat
แมงกอด
Mango Channel บ๊ายบายบ๊ายบายดิบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายด้วยอันยัง